สี่ สาม สอง หนึ่ง กิจกรรม Kick Off ปล่อยแถวออกตรวจร่วมเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน
ขบวนแรกครับเป็นอำเภอเมืองครับ
จังหวัดลพบุรี นักเรียนลพบุรีปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดนำโดยสถานีตำรวจภูธรทั้ง สิบเอ็ด อำเภอค่ะ โดยขบวนแรกนะคะ เป็นรถจากโรงเรียนพระนารายณ์เป็นจุดตรวจร่วมในเขตอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ
ได้จำจากมือ แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มมาเลย
วันที่ประชุมกันที่ท่านรองวัชระเข้ามาประชุมกัน
อ่าเข้าเข้ารายกลุ่มจุดจุดที่มันทั้งหลายเนี่ย มันจะได้แบบทีเดียวประสานงานเลย
สู้กับ มาแล้วเนี่ย
ท่านรองวันที่เกิดเหตุมีเกิด
คนนั้นก็ คนนั้นก็ท่านรองตรงคน
เป็นข่าว ไม่ได้เข้าโรงเรียน เขาจะเป็นนักเรียนอย่างเดียวก็คือ หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยเราจะไม่มีการจับกลุ่ม
อย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องเรียนเลย สอนเลย เราเราต้องไปกับ กี่โมง
เที่ยวขึ้นโมง บ้านไหนไปเที่ยวเที่ยวขึ้น เสร็จ เสร็จ มันมี